ขายโนเลอนี่ดาวหกชิปอ้๋ขาเป็นลอันนี้ถงเศร้าอันนี้ถงชิปอันนี้กระชิบอันนี้กระชิบถงชิปพันหมวกยางชิปพันเลยนี่เนาะองแม่แพ้ลูกเด้อเออยไปตามมุกตามใจบ้านตามใจตามใจสะดวกใจสบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศยำเสาๆสาวันนี้ค่อยมาอยู่ที่ตลาดเสาเมืองไซรบุตรห้องแขวงขามูลเลยทุกคนนะ กเป็นครั้งแรกที่ได้มาเมืองไซบุทอกนะเดินทางมาแต่ว่นแหละแต่บ้านปาคว้ยนองบอนมาฮอนมืดแหลวก็เลยไม่ได้มีทันไดมีโอกาสได้มาวันนี้มากับบอตุกวิทีลาวคือเก่าไหมทุกคนนางปิดลังเสื้อผ้าแล้วกันางเต้ยอยู่เลยเนาะเอห่อไม้น่อไม้ไรปูเดงเนาะโอ้น่อไม้กเ็น่ังสวยเนาะยังมีอยู่หราเ่าชื่อหราว่าอนเน่ยจานาก้อน จิรอจะนอจากชื่ออาชื่อได้ลงให้เขาเบิ่เดินส่วนมาซื้อมาจับใจ้ใสๆได้ที่ตลาดใ่ใเด้อเป็นอย่งนี้กับูแดงกูแดงจะไปรรู้เรียงเรียงเรียงก่เรียงกอเออเรียงกูแดงนี่่ะอบังอะไรอบังอะไรอะไรดอบังกระแอบงเอออบงแ่นอบัเนาะ ยชื้อจนแม่แม่บอกเลยยุ่งเรืองจิโร่วนี่ปริตจิโรแมนปริตซื้ออยู่ไม่เท่าเลยนะเส้นทางการเดินทางไกลเยทีดบ้าขายกันเนาะอันนี้ขายในเลิศนี่นะเช้นเศร้ามันนึงมีอยู่พันนึงเนาะมเป็นลำบ่มาเป็นลเบรียบร้อยหมดเลยเนาะ มูจักเฮยังมีคักอ่ะถือมือจักเองเอาเลยเนาะ <c oughs> <c oughs> อันนี้จะเป็นส <c oughs> ิบพันเครงเล็กน้อยเออคักแนะตัวหนึ่งสิบพันกะีบนะตัวหนึ่งสิบพันกีบ ยหอยจู๊ดเอาไปเลยเลยเฮ้ยไาดุกเฮ้ยไดุกบ่ขายเหี่ยวเห็ดเขายเลยแล้วเนาะเยอขายเลยนขายเลยขตัวลดโอโดนตึงกันโดดปนปนเนาะมีกัมมาลไหมโอ้ครับ ใเด้ใครเด้กับใจเอโอเคล้โอ้ปกติเนื้ักเนาะน้ำหวานโทดดำเน้มันอันนั้นชื่อไปปล่อยชื่อปป่อยเลยมันแต้เน้อน้ำหวานโดดเออมีลนี่สิบห้าพันมีจักโตมีาบไปซาบไปโตซาบไปโตสิบห้าพโอเคเยอมีก กบิสารตรงนี้ก็มตาตัราตามตัวตตัวีตัวเาก็ด้ตัวนี้ก็ปุ่หน้าเนาะกปุ่หน้ากระนี่เนี่ยตูนี่หน้าตูหกสิบนอาเหลือาคหนึ่งนี่ยเ็เลยคุนหนึ่งมักแล้วขนวาเลย

องฟ้าทางเป็นแถวเป็นแถวหลายแถวเลยผมปานปลาลายเนาะคือก็ได้ยังก็คือก็ได้อดุกดิกดุดิกยังแล้วก็เอาซอยได้แล้วจัทุ่งเห็ลทุ่งแล้ว

ลเอามาโคแทเลยกับมาเขาเด็กเคือหนอกลยเนาะเอามือปล่อยเนาะฝ่ายธรรมชาตบ้านเห่านี่อามือปล่อยเลยถุงหนึ่งสิบพันกี่นี่เคือหนอกไปปล่อยปเข่ง

มันกโบกคำหอยหลายเถวเนาะสามสิบโลตลาดอันนี้นะ <c oughs> เออสามสิบโลสามสิบโลฮะการชิบไม่ได้บรรยายลายทุกคนเลยเฮ้อภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศ,าากาศไปเลย,เลย เออป็ดไหวเนาะมะมงเนาะมาเอาเฮะไอมีสาม้้ไยได้แล้ว้หน้าใช่ไหมขห้ครับมาผมมันยังจะไปต่อจะเเมื่อเยอะเมื่อจะเอาเลนสองห้าจะเอาโลสองห้าสามโลบอกเลยนี่ไข่แล้วได้กโลเฮ้ยนะโลกเจ็ดเจ็ดบนึงห้าพันอีบ้านเฮาไ่ได้มีนีแบบนี้เปนโลละแสนบออย่ี เออเออคนอยู่เว <gravity> ียงระดับพุทแล้วมีทุกมือบ่มีทุกมือมือเนาะขายเป็นรลนี่คือกันเนาะรามาวา่สามซีายโอ้่นสามสามโุนเก้าเออยังสิ่ไปมาหาไส้ขอบใจเเด้อาามาุต้อุ้ยีนอนี่เรื่องยีนนี่ สี่สิบสองเธอสร้างค่อยมาอยู่นี่เถอะธรรมศาสตร์เท่านั้นเลยสมเพลินส้มปลาคอสมปลาคออันจะเจอเน้อเนื้อนี้สิพนฮือเลยเนี่ย โอ้ยพอดีเอากินนั่นน้ำพ่างมีไปน้ำพงมั่างหอดอยีโบติดทันนี่นัดมึงด้วยหอดิ๊ดอมีหอดตื่มไหมเอาไปแดงก็มากวะมาแต่บ้านเล่นนี่ไปแดงมาไปห้าร้อยบ้านนาขามพี่น้องบ้านนาขามมีแต่พวกช่วงนี้ป่าลงต้นลงลีหลายเนาะป่าลงต้นลงลีผักบัวผักบัว เด้อยิมแยมแจมใส่เด้อหากองเดิมมัอนี้เด้อพูดเดเฮดดบดกำลังเริ่มออกเลยนะมาขายรมากสาวตาบ้านเล่ยนี่รูกสาวนี่โ ปลาดุกมาปลาพอไปเนปลา่อยจะตั้งเป็นสามสบ่ะปิดหลังเชื่อเชียรนขันขันแบบอันคือสมัยเขาวลักซื้อใจเอ็นเเลอร์ใช่าลักซื้อแล้วขายขายแล้วลักเลยนะ ล้งเอาแล้วก็อยู่น่เออเออน้าเอามีเป็นเพลย์แล้วทางหลังกับท้ายทางหลังไหมเออเอ็ดคือหายเดียวนี่นะปิดหลังเสื้อสมัครก้อยู่มาเด้อยเฮเด้อเออน้าเออ ก็เลยมีคนโหยคนเฮรีวิวเธอทุกคนได้เบิ้งว่าถ้าว่าเริ่มมักเครื่องป้าโคงดงอาหารจากธรรมชาติ์ที่ตลาดที่ตลาดเมืองไท่บัวทองทุกคนเอ้ยผักมีชีซ้อมเกลือปูของฝั่งครบมาขายเด็ดเดียวกับตลาดเมืองอ่างสะพอนะอาหารจากธรรมชาสตร์ ินี่นอันนี้เนี่สิอนนี้ก็ิสาอันนี้ก็ซิบนี่นะสอพันนงย่างสิบพันเลยนี่เนาะสิบพันี่นะเอ้ยอง่หงนึ่งนีอ๋อเออนึ่งซอยแล้วสองักสองดีงแล้วเออกะชวเดียวเลมาหำดิวมาำดิ เนี่น <onents and fungi behaviour> yeah, right. ันนี้ลูกสมอันนี้ลูกหน่เอนสือบอเอนสบอนี่เอ็นเลกแล้วขอบใจด้อสาวไม่ห่างเนาะโอ้ยมาบ้านเลิ่มิน้ับ้านเราวอล์กันอยา่เอโอ้ยจีบสาวไม่ห่างนี่แหละมันนี้เออ ไปไปไปก้อนไปก้อนแล้วก็จ่ืนเดียวจือัเนียาพวลีดนฮะอาแมงไนม่ดตกนแมงม้ไปกินลาโอ้ยสิบเดนนอนแล้วหสิบแน่นอนนี่น้าน่น้าหกสิบมันเลยตลาดเมืองใช่บทองนี่เฮ็ดโบทเฮ็ดบทอ้อแล้วเนาะมเนาะ เดี๋ยวๆหยับไปยิงเซื้อได้นี่มาเด้อมาเด้อรเด้อ่ายไม่ได้่บ่ขายดีเนาะเก็บมาแม็มๆเออประกาศมาแล้วมีมีพี่มีน้องเลยเจอพี่พี่น้องเลยซื้อยังมาซื้อป่าซื้อป่าสิเอาไปปลอย

นกเขาแม่นกเขาได้ไหมเลยเออซื้อแล้วแหละก็เป well ็นนกเจ้าแล้วนี่เราเป็นนกเขาเออนกเขาตัวสาวาแค่เราซื้อก็เป็นนกเขาแล้วมาเลยขายเขาเอาแล้วเขาเป็นอะไรเป็นอะไรโดยโดยเมื่อนาเดีิ่งเอาล่มซอยเด้อนี่เดี๋ยวผู้จบผู้ง่ามผู้ลุ่ปล่อยลอยไม่ขาขาดเทินก็นี่มาขด เอไม่ซื้ <laughs> อมาขาไปโป้ยนหัวแหล่น้ำินกนกินไ้นมน,นี่นเ,นเอากินอยู่นี่ละ,ะจับเลยครับคทั้งแรกว่าวแรกในเงินที่มาได้เขากล้องก็ได้่าไอ้ขาวาขก็ปุ่นแซ่บพุ่นแ่บพุ่นทองออมาอุดหนุนเลยเดอ้อ

มีไก่ไปเลยไก่ชื่อจอยได้ดู้วสาวจับไปเอามาบวบมีกองนึงซื้อป่อยเทลท่งหน้าจ่ายเอาป่อยปดงดีได้เอเป๊กเป๊กนี่คือกาน เยป้ยไปปูข yeah. oh ึ้นนี่ก็บป้ยเท่านั้นอ่ะอเลอันนี้ดีมากลอันนี้ก็ป้ยดีเ่าเน่เอามออ้มีแต่แนวป้ยบาดนีมาเห็นผู้สาวอดมีอะไเนาะเฮ้ยเมาเลยเนอะั้นี่จะให้ซื้อของบวกปยเอาบวกนี่เอาบวหมด แบแมาเอัโอ้นั่นบกมานอมาะซื้อกบวกอันนี้กระบอกเอาไปได้อ้ยพอแล้พันีได้เลยเมฆไม้แมเป็นได้มี่อยบอฮะเมฆไมเมฆไมได้แล้วพี่น้องเอ้ยขอบมุกคอบใจหลายๆน้องใหา่ๆชูอยมีงทงชู้อยสามโดยซ้นซนนึงเลยซีลัซีลเอาแล้วลัไม่ฟังนี่แหละ จะก่อนจังไรออาซีรัมเลามีปินนี่เอาลามสาวลำมไหมเามีปิ่นเอาลาใส่บุตรหองใส่ใส่บุตรองบ้าดยสาวใส่บุตรหองก่องเขาไงน้ไปเทาลรบุตรองไปได้ขาปุ้นเขานี่แลข้าปุ้นไะโอ้่ะขอบเจอเด้วชาวสาวลำเนาะกินบ่ขัาปุ้นในสาวลำ มีได้เยอะมีท่นเยอะบ่ลกองอำมหาไซขปูขูโจดกอข้อพื้นบานพื้นเมืองนางกินข้าวปนงามๆอยู่นี่ก่อนม่ได hmm. ้ไปได้กินาแ่้วไปไปบุญแล้วได้กินตะก็มันนี่มาตลาดก็ได้กินข้าวแซ่บ หอวน่งยีห้าพันมมาณที่หนึ่งมาณหวห่เาบาดมาดะเพิมาดะแวะซื้ออุดุนรถดูคลองเยอะเลยเนาะเริ่มมือไล้ได้บ่อยนะสวยเลยเรินหงอยอยมือแล้ว เพ่งแต่เจี๊มงเซานี่คนนี้บกบางหายไปนะนะสิ่งที่เราได้ไม่นี้ก็มีกระปูดงมีป่าเด้มากับเบ่าตุกซื้อน้ำกันทุนกคนเลยพุนหนุนชอยชาวบ้านแต่ป่าน,นี้ชุ่มห้าสิไปป่อยตึ้งขมิดว่าสิไปป่อยอยู่แม,ม่น้ำเซ่แต่ว่าเซ่แถวนี้มันยังไก่นะก็เลยไปปล่อยอยู่หนองใหญ่ของแม่เ้าผู้ขายกระปุ้นนะนะมากเมื่อหน้าจะได้แวะกินสร้างหากสร้างแพงไปแถวนี้ก่อนทุกคนเลยเที่ยวตลาดรอดตลาดกันเลย ได้ซื้อป่าว่าจะไปป่อยซืเขามันไก่อันนี้นะะปปล่อยปูปล่อยปลาก็ปล่อยเซ่มันไก่พอ12กิโลหรือปลามาแล้วพี่น้องเน้าก็ไอซีหอมสองคนเอายิมปรีป่อยได้หนิเอาอะไรจะเอาไว้ปลาไว้กับกระปูแดง มีปลาคอได้ปลาลุกได้แ๊บนั้นเบัมามือห่มานอนอยู่พ่โดยโดยโดยเพือนโอ้มาเมื่อาก่อนเมเอ้ยแล้วผักไ้เ้าไปลืปดอยู่บวนอนครบอะไรกปูนี่่าปล่อยเถอะปู่ไดป่อยมันตายเลยครัปูปูดกระปูแดงปูแดงบอกว่านป่อยรงนี้มันบตายบมันก็ตายเนะอย ปล่อยปูปล่อยปลาส่งไอ้น้องเฮางมือนี้เนาะปล่อยในหนองพอเท่าไม่เท่าเพื่อนนี้แล้วใหญ่ให้เติบเด้อโกงแม่แพลลูกเด้อเออยไปกามุกกำใจบ้านกำใจจ้าสะดวกใจไปนี่ก่อนนี่เนี่ยโกินข้าวแล้วม่ได้อีข้าวเห็ดไหมโอ้ได้แล้วได้อีกเห็ดกี่อ่ได้แล้วไม่เท่าเว้กินกระปุ่นยังไงก็อิ่มหมดอิ่มหนยได้ มานานแล้วจะพักแล้วมาลดโดยโดยโดยจะไปนอนบนผักมุครบใจเลยนะนี่แล้วสร้างหักสร้างเพลงสร้างลิงสร้างเคยเอออาหูจักกันไว้เลยดีาระดุกตับมดตับใจบ้านตับใจเด้ออยู่ดีไม่แห้งผู้ป่วยก็ได้เบิ่งลู่ตัวตัวน้ำยังไงมันนอกรอเ่าปะโคด้วยแล้วมันไปตื่นน้ำตื่นน้ำเออตัวหนึ่งมันตัวใดมันตัวใดตื่นน้ำนี่เรียบร้อยแล้วนี่แล้ว เอาตัวนี้เอาไปมาฮัมเลโอ้พี่อะเขาไปใส่น้ำให้ดิพี่อะเขาไปใส่น้ำให้มันเออมันอ้าวโอเคเดี๋ยวเอาไว้ให้ไปหัปิ้งเลยไปเอานี่กระปูมากระปูนี่เอาเลยเอากระปูเนี้ยไปให้แม่เลยกระปูแม่เลยอันนี้นี่เฮ้ยเอาไหมเฮ้ยลืมไหมเอออันนี้สิเอาเอาตัวนี้กินน้ำทางหมูนี่ซ้มหมู